ดอกบัวดอกหนึ่ง พึงใจไว้เพื่อบูชา
เยี่ยมเยี่ยม
แด่องค์
อ๋อไม่เป็นไร ให้แดดมันเห็นทะเลหน่อย เนี่ยภาพจะได้ออกไปถึงเยอรมันไปถึงสวีเดน
สัมพุทธเจ้า มีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขา แต่เจ้าก็คือดอกบัว ด้วยความสัตย์ซื่อ ยึดถือความดีเป็นหลัก ใครรักไม่รัก ก็ไม่จมปลักมอง
ตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง
เมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียว
อากาศมันจะสลัวสลัวเนี่ยมันจะแจ่ม
ใคร ไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็เป็น ดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี้บูชา
เดี๋ยวนู่นนะดังไปถึงเทพเลย
ดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญ
โอ้วัดแหลมจองถนนนี่ผมมาไปไหว้ครั้งแรกเนี่ยเขาเดี๋ยวปีนี้เยอะคน
มาโอ
พระมาเยอะ
เอื้ อเกื้อกูลรู้
เมื่อวานนั่งมาด้วยกันก็บอกกันแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขาจัดเหมือนเดิม
เก็บบัวขึ้นมา
เขาลงมาจากเชียงใหม่เมื่อวาน
เพื่อสร้างความดี และเสริมบารม
เนี่ยครับบรรยากาศของวัดแหลมจองถนนก็เป็นที่ทราบกันดี
ีดังว่า ใช้ดอกบัวนี
เป็นธรรม้ชาติ
บูชา
ติดทะเลน้อยนะครับ
พระสัมมาสัมพุท
เป็นทะเลสาบของจังหวัดสงขลา วัดแหลมจองถนนถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยว
ธองค์
พัทลุงก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกานี่ก็คือ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเย็นๆก็จะมาลงอีกสัก คลิปหนึ่ง นี่ครับวัดแหลมจองถนนติดทะเลนะครับหายากวัดที่ติดทะเล
ไม่มองว่าบัวงามเด่น
จะมีน้อยวัด
แต่บัวก็เป็ ดอกบัวทุกวันอย่างนี้
โบสถ์กำลังปฏิสังขรณ์อยู่เดี๋ยวก็จะพาขึ้นชม
ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดี
อีกประมาณ ตอนนี้วันนี้วันที่สิบห้าก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สิบหกเป็นวันงานกฐิน
เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี
นะครับ เป็นวันการกฐิน้ ก็
บูชา
หลังจากนั้นก็ไปเดือนมกราเนี่ยวันที่
ดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที
ประมาณวันที่ยี่สิบ ก็จะเป็นงานปริวาสของ
่ใจบุญ มาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมา
วัดแหลมจองถนน โบสถ์ก็กำลังปฏิสังขรณ์อยู่
เพื่อสร้างความดี และเสริมบารมีดังว่า ใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมา สัมพุท
นี่ก็เป็นป่าปริวาส
ธองค์
ที่จัด ก็จะเป็นป่าก็จะมากางเต็นท์กันในป่าเนี่ยแล้วก็จะไปขึ้นโบสถ์ เป็นสภาพของป่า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 ยางนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ป่าไม้เป็นสภาพเป็นป่ายางของ ของวัด วัดเขามีข้าวน้ำข้าวไฟก็จะใช้ ชาวบ้านนะครับที่เป็นกรรมการแล้วก็จะมาตัด ตัดยางเพื่อที่จะมา ปฏิสังขรณ์แล้วก็ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับวัด นี่วัดกำลังสร้างก็จะมีโอกาสนะครับมาทำบุญกันครับสร้างอุโบสถ สักหนึ่งหลัง ช่วยกัน ไม่เสร็จเลยครับ วันนี้หลวงตาพลก็พามาชมอุโบสถนะครับวัดแหลมจองถนนก็ ถ้ามีโอกาสพ่อแม่พี่น้องก็มาช่วยกันปฏิสังขรณ์วัด เป็นอุโบสถหลังแรกหลังหนึ่งนะครับใน ตำบล แหลมจองถนน
ดอกบัวดอกหนึ่ง
นี่ครับ
พึงใจ
ยังไม่เสร็จ
ไว้เพื่อบูชา
วันนี้มาก็ให้มาเห็นชัดเจนนะครับนี่ในช่างยังทำอยู่เลย
แด่องค์พระศาสดา
เนี่ย
สัมมาสัมพุทธเจ้า
เพิ่งจะบูรณะ
มีความงามเง
ยังไม่เสร็จดี
ียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเรา
เรายังหาปัจจุปัจจัยมา ให้กับการปฏิสังขรณ์อุโบสถ
ใครมองไม่งามช่างเขา
เป็นอีกครั้งหนึ่งของหลวงตาพลนะครับเดินทางมาถึงวัดแหลมจองถนนก็
แต่เจ้า ก็คือดอก
ทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับทางพ่อแม่พี่น้อง
ด้วยความสัตย์ซื่อ
ที่เราติดตามกันอยู่เป็นประจำนะครับ
ยึดถือความดีเป็นหลัก
นี่ครับอุโบสถ
ใครรักไม่
วัดแหลมจองถนน
ก็ไม่
ก็แบบเข้ามามีกระจกก็คือความสวยงามอีกแบบนึงนะครับ
จมปลักมอง
อยู่อำเภอเขาชัยสนจังหวัด
เมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัว
พัทลุง ตำบลแหลมจองถนน ในช่างก็กำลังทำงานอยู่ ถ้ามีโอกาสนะครับเป็นบุญมหากุศลใหญ่
ไม่ยึดติดในตมชั่
อยากจะชักชวนอุโบสกอุบาสิกานะครับ
ว ขอเป็นดอกบัวดอกดี
อุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นสงขลา
ไม่มองว่าบัวงามเด่น
หรือจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์หรือชุมพรหรือสุราษฎร์ธานีก็
บัวก็เป็น
แนะนำ มาอีกสักหนึ่งวัดเพราะว่าปีนี้ก็มีการจัดปริวาสอยู่เดือนมกราคมพอดี
ดอกบัวทุกวัน อย่างนี้
หลวงตามาก่อนก็มาทำ
ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวั
ยูทูบ ให้สำหรับ อาจารย์ ที่เป็นเจ้าวัดพระอธิการนะครับ นิพนธ์ธีรปัญโย เป็นพระอธิการที่สนิทกันนะครับกับผม เนี่ยให้เห็นความเป็นจริงเลยนะครับ ว่าอุโบสถเพิ่งกำลังจะสร้าง ก็ยังขาดปัจจุปัจจัยเยอะ แล้วเป็นมหากุศลครั้งครั้งใหญ่นะครับ ที่สร้างอุโบสถ วัดนี้ติดอยู่กับทะเล ก็เดี๋ยวพามาชมเย็นๆที่จะพามาอีกรอบนึง วันนี้ก็เลยพามาชมคร่าวๆก่อน เพิ่งจะมาถึงวันนี้ก็เลยลงมือถ่ายทำเลย ยังขาดปัจจุปัจจัยนะครับ วัดติดกับทะเลก็ คราวที่แล้วนี่ก็ติดกับพระนะครับที่จะไป
พระสัมมาสัมพุท
ไป ไปว่าไปประชันกัน แต่ไม่รู้จะไปรู้อำเภอไหนได้ตำบลไหนได้นะครับ แต่ว่า มาเป็นของช่างที่ แหลมจองถนน บรรยากาศครับ ข้างหน้าวัดก็จะเป็นทะเลทะเล ทะเลก่อย เขาเรียกทะเลสาบสงขลา คิดจาก อาจารย์คน เชิญครับ เพื่อ เอาพระมาช่วยบูรณะ ขออนุญาตอาจารย์ก็ต้องคุยมาช่วยครับ